8 อะไหล่ในรถที่ต้องเปลี่ยนบ่อยสุด คนใช้รถต้องรู้ไม่งั้นมีพังแน่ครับ หากคุณนะครับเป็นเจ้าของรถหรือขับรถเป็นประจำ คุณคงรู้ดีว่ารถยนต์ทุกคันนะครับไม่ได้มีอายุการใช้งานตลอดไป และไม่ว่าเราจะดูแลรักษาดีแค่ไหน อะไหล่บางชิ้นนะครับก็ต้องเปลี่ยนเมื่อถึงเวลา แต่คุณรู้ไหมครับว่ามีอะไหล่บางอย่างนะครับที่ต้องเปลี่ยนบ่อยกว่าชิ้นอื่นๆ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตามระยะ อาจทำให้รถพังเร็วกว่าปกตินะครับ หรือแย่กว่านั้นนะครับ อาจเสี่ยงต่ออุบัติเหตุได้ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า 8 อะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนบ่อยสุดมีอะไรบ้าง และควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ ดูให้จบแล้วนะครับ อย่าลืมเช็คว่ารถของคุณต้องเปลี่ยนอะไหล่เหล่านี้หรือยัง จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ 1ครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนะครับเปรียบเสมือนเลือดของเครื่องยนต์ทำหน้าที่หล่อลื่น ลดการสึกหรอ และช่วยระบายความร้อนภายในเครื่องยนต์ หากปล่อยให้น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพนะครับ อาจทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็วขึ้นกำลังตก และอาจเสียหายร้ายแรงได้ครับ ควรเปลี่ยนทุก 5,000 ถึง 10,000 กิโลเมตร หรือ 6 เดือน ก็แล้วแต่ว่าอันไหนจะถึงก่อนนะครับ สัญญาณเตือนนะครับผม เครื่องยนต์เสียงดังขึ้น อัตราเร่งลดลง หรือไฟเตือนน้ำมันเครื่องโชว์นะครับ
When your engine runs on
2 ครับกรองน้ำมัน เครื่อง
synthetic oil, you benefit from
น้ำมันเครื่องต้องสะอาดอยู่เสมอ
fuel oil. It also protects your engine
กรองน้ำมันเครื่องเองนะครับ ก็มีหน้าที่ดักจับสิ่งสกปรกและโลหะที่หลุดออกจากเครื่องยนต์ ถ้าไม่เปลี่ยนตามระยะ อาจทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็วขึ้นครับ ควรเปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ สัญญาณเตือนก็คือเครื่องยนต์เดินไม่เรียบ หรือมีคราบเขม่ามากผิดปกตินะครับ 3 ครับผ้าเบรก ผ้าเบรกนะครับเป็นอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยโดยตรงนะครับ ถ้าผ้าเบรกหมดนะครับ อาจทำให้เบรกไม่อยู่ เสี่ยงต่ออุบัติเหตุร้ายแรง ควรหมั่นตรวจเช็คและเปลี่ยนเมื่อถึงเวลานะครับ ผ้าเบรกนะครับควรเปลี่ยนทุก 40,000 ถึง 60,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ สัญญาณเตือนนะครับก็คือมีเสียงดังเวลาหยุดรถ เบรกแล้วรู้สึกสั่น หรือระยะเบรกยาวขึ้นนะครับ 4 ครับแบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่นะครับมีหน้าที่จ่ายไฟให้กับระบบไฟฟ้าทั้งหมดของรถนะครับ เช่น ระบบสตาร์ท ไฟหน้า และระบบควบคุมต่างๆนะครับ ถ้าแบตเสื่อมนะครับ รถอาจสตาร์ทไม่ติดครับ ควรเปลี่ยนทุก 2-4 ปีนะครับ สัญญาณเตือนก็คือสตาร์ทรถติดยาก ไฟหน้าหรือแตรอ่อนลง หรือไฟเตือนแบตเตอรี่โชว์นะครับ 5 ครับยางรถยนต์ ยางรถยนต์นะครับเป็นอะไหล่ที่สัมผัสกับพื้นถนนตลอดเวลา ถ้ายางเสื่อมสภาพนะครับ อาจทำให้รถลื่น หรือเสี่ยงต่อยางระเบิดได้ครับ ควรเปลี่ยนทุก 50,000 ถึง 80,000 กิโลเมตร หรือ 4-5 ปีครับ สัญญาณเตือนก็คือดอกยางตื้นลง ยางแตกลายงา หรือมีอาการสั่นขณะขับขี่ครับ 6 ครับไส้กรองอากาศ ไส้กรองอากาศนะครับมีหน้าที่ป้องกันฝุ่นละอองไม่ให้เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ ถ้าสกปรกมากนะครับอาจทำให้เครื่องยนต์อืดและกินน้ำมันมากขึ้นครับ ควรเปลี่ยนทุก 20,000 ถึง 30,000 กิโลเมตรนะครับ สัญญาณเตือนก็คือรถเร่งไม่ขึ้น หรือกินน้ำมันมากกว่าปกติครับ 7 ครับ หัวเทียน หัวเทียนนะครับมีหน้าที่จุดระเบิดในเครื่องยนต์ ถ้าหัวเทียนเสื่อมสภาพนะครับ อาจทำให้รถสตาร์ทยาก หรือเครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับ ควรเปลี่ยนทุก 40,000 ถึง 100,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับประเภทของหัวเทียนนะครับ สัญญาณเตือนก็คือเครื่องสะดุดเร่งไม่ขึ้น หรือสตาร์ทยากครับ 8 ครับ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์นะครับมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในรถที่ใช้เกียร์อัตโนมัตินะครับ ถ้าน้ำมันเกียร์เสื่อมอาจทำให้เกียร์ทำงานผิดปกติ หรือพังได้ครับ ควรเปลี่ยนทุก 40,000 ถึง 80,000 กิโลเมตรนะครับ สัญญาณเตือนก็คือเข้าเกียร์ยาก รถกระตุก หรือมีเสียงดังขณะเปลี่ยนเกียร์นะครับ สรุปเลยนะครับอย่าละเลยและเช็คเปลี่ยนอะไหล่เหล่านี้ตามระยะนะครับ อะไหล่ทั้ง 8 อย่างนะครับที่เราพูดถึงในวันนี้ เป็นอะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนบ่อยที่สุด หากคุณดูแลรักษาและเปลี่ยนตามระยะเวลาที่แนะนำนะครับ รถของคุณนะครับจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดโอกาสเสียกลางทาง และช่วยให้รถมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น น้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ควรเปลี่ยนตามระยะเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ผ้าเบรกและแบตเตอรี่นะครับ อย่าปล่อยให้หมดก่อนเปลี่ยนนะครับ เพราะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ยางรถยนต์นะครับมีผลต่อการยึดเกาะถนน ไส้กรองอากาศนะครับมีผลต่ออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันหัวเทียนนะครับสำคัญต่อการสตาร์ทรถ น้ำมันเกียร์นะครับสำคัญต่อการเปลี่ยนเกียร์ที่ไหลลื่นนะครับ แล้วคุณล่ะ อะไหล่ตัวไหนที่คุณเคยละเลย จนรถมีปัญหามาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ